มาครับน้องครับ ออเดอร์สี่ของวันนะครับออเดอร์สี่ของวันเข้าออเดอร์ไปแล้วสามออเดอร์นะครับสามออเดอร์ชนะหนึ่งนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ กลับมาแก้ไขได้หนึ่งออเดอร์นะครับก็ เดี๋ยวจะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับจะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์เป็น ออเดอร์ที่เท่าไหร่ที่สี่ของวันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันนะครับช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับบ่ายสองกว่าๆวันนี้วันอังคาร นะฮะ เกิดจังหวะ Divergence นะครับจุดกำเนิดแท่งอยู่ห่าง Sma5 พอสมควรนะครับ เอาครับหลังแท่งนี้น่าสนใจนะครับ พี่อัยกดเลยไม่รอแล้วนะครับมานะครับเกิด Divergence ชัดเจนนะครับกดเข้าออเดอร์เลยนะฮะ ออเดอร์ที่สี่ของวันครับอันนี้อยู่ในอินดี้เข้มนะครับอยู่ในอินดี้เข้มนะ Divergence คืออะไร Divergence คือ Indicator นะครับขัดแย้งกับกราฟนะครับ กราฟยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับแต่ Indicator เนี่ยมันขึ้นมาเสมอกับยอดนี้แล้วนะครับ อ่ะมาดูนะครับมาดูจังหวะการเกิด Divergence นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ออเดอร์ที่สี่ของวันนะครับออเดอร์ที่สี่ของวันอันนี้เข้าตาม indicator ล้วนๆเลยนะครับ เทรนขาลงรอให้เกิด Divergence จากทางด้านบนลงมานะครับ น่าจะขาดลอยครับน้องครับ ใครอยู่ในอินดี้เข้มนะครับก็จะคุ้นเคยกับออเดอร์แบบนี้นะครับส่วนคนที่ยังไม่เคย เรียนรู้นะครับเรื่องของ indicator นะครับว่ามันทรงพลังขนาดไหนก็ดูเอานะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ทักหาพี่อัยนะครับลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม